อันนี้อะไรอ่ะอ๋อปืนฉีดน้ำใช้ในการล้างจานแกเอ้ย
อะไรอะพี่ ฮะ ว้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวร้านอาหารประเภทใดก่อน
เพราะว่าเราไม่มีซิงค์น้ำยังไงล่ะ
อ่า
ทำอะไรอ่ะแฮมเบอร์เกอร์เหรอสับเนื้อสับเนื้อเร็วสับเนื้อให้หน่อยสับเนื้อให้หน่อย
เอามาเอามา ลองชิม
สับชีสด้วยสับชีสด้วยเอาสับปะรดก่อนดูมุมขวาด้วยดิมุมขวาด้วยมุมขวาเราอะ
เอะ อะไรบ้าง มันเยอะอะอันตรายอ่ะ
อย่าตาลายครับแม่
ครับ
ขอสับปะรดสับปะรดสับปะรดด่วนครับ ไม่หั่นด้วยหั่นด้วย เชฟครับล้างจานด้วยนะครับฉีดน้ำมาหน่อยฉีดน้ำมาหน่อย
โคตรล้ำอ่ะเทคโนโลยีอะไรเนี่ย
แล้วทำไมกระหล่ำไม่หั่นครับเชฟออกจากครัวออกจากครัว
สวยอีกแล้ว <laughs> ก็มันมีอะไรเยอะเกินอะ
เพลงเล้าหลือเกินไป
เริ่มเป็นชินมือ
ไหวไหมต่อไหม อันเดิมไหม
อะไร อืมพี่เราต้องมี
สามดาวบ้าง
สามดาวสักอัน
มา
บางทีแบบเราโยนให้กันไม่ถึงมือเงี้ยมันไปตกพื้นมันก็เป็นอีกหนึ่งสูตรลับความอร่อยเหมือนกัน
ฮะ ต้องเนื้อก่อนเลยเนื้ออย่างเยอะอะ
อุ้ยป้า
ทุกอันเธอทำอะไรกับเนื้อฉัน
มันเป็นการคัดเกรดเนื้อพี่
อ๋อคัดเกรดเนื้ออ๋อ
กระหล่ำ
ขอ กระหล่ำกับมะเขือเทศด่วนครับเชฟ โยนไปไหน
อุ้ย <laughs> ใส่รีบไปหน่อยโยนปฏิตาเขนิดหน่อยเป็นแบบโยน
ไม่น่าจะนิดหน่อย
โยนไม่เข้าพอดี พี่กอ
พี่ก็
อุ้ย
สับปะรดครับสับปะรดสับปะรดลูกโตๆหวานๆฉ่ำๆครับเอ้า ทำอะไรเหรอทำอะไรเหรอ เอ้ย
พี่ก็เกินไป
ขอขนมปังด้วยขอขนมปังด้วยมะเขือเทศด้วยนะมะเขือเทศด้วย เออพี่ขอชีสด้วยนะน้องแบบอะไรวะอย่างเงี้ย
อุ้ย
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ชีสมันลื่นอะพี่ชีสมันลื่นไป
ชีสมันลื่นเหรอทำไมชีสมันลื่นอ่ะ
เพราะมันแบบทำมาจากนมอะไรเงี้ยมันเลยลื่น
อ่านมแบบลื่นๆโอ้โหชีสมันไม่ถึงเลย
พี่ตัวแห้งเลยพี่ พี่เป็นหนังเงือก
พี่เป็นนางเงือกพี่ตัวแห้งไม่ถึงอ่ะดิเห็นไหม
<laughs> เอ้ยถึง
800 ยังไงก็อร่อยนะเราชอบมาม่าเอาแล้ว
<laughs>
ตกพื้นไม่ถึง3 วิกินได้แต่เนื้อสดอะนะ
เราทำความสะอาดพื้นอย่างดี
ใช่เราทำความสะอาดพื้นอย่างดี
ไม่ต้องห่วง <laughs> ลูกสุขาทำไม
ไม่ต้องห่วงเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วง
เต็มแน่นอน
เชื่อแน่